สรัชชังสเสนังสะพันธุงนรินทังปริตานุภาโว สา
สัทธา
ตา
ราคตุ
ราค ตุติ
ปริตวานเมตัง
ตวานาเมตังสเมตาปทันตา
ปทัน
อ
อวิกิต
วิกิตจิ
จิตาปริตังปนันตุ ท่านผู้เจริญทั้งหลายผู้มีเมตตา จงแผ่ไมตรีจิตด้วยคิดว่าขออานุภาพพระปริตจงรักษาพระราชา ผู้เป็นเจ้าแห่งนรชน พร้อมด้วยราชสมบัติพร้อมด้วยพระราชวงศ์พร้อมด้วยเสนามาตย์แล้วอย่ามีจิตฟุ้งซ่าน
ตั้งใจ
สวดพระปริตรสมันตาจักวาเรสุ
พระ
อัตตราคาชันตุเทวตา
เทพย
ดาในรอบจักรวาลทั้งหลายจงมาประชุมพร้อมกันในสถานที่นี้สัทธัมมังมุนิราชาสสุนันตุ สักขโมกทัง จงฟังซึ่งพระสัทธรรมอันให้สวรรค์และนิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ผู้เป็นเจ้า
แห่งมุนี สัคเคกาเมจารูเปคิริสิขรตเตจันตลิเควิมาเน ทีเประเทจะกาเมตรุวนาคาเน
เคหวัตุ
มิเกเต ภุมมาจยันตุเทวาชลทลวิสเมยกกันทปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวาจนังสาทโวเมสุนันตุ ขอเชิญเหล่าเทพเจ้าซึ่งสถิตอยู่ในสวรรค์ชั้นกามภพก็ดีรูปภพก็ดี และภูมิเทวดาซึ่งสถิตอยู่ในวิมานเหนือยอดเขา และเขากาศก็ดีในอากาศก็ดี ในเกาะก็ดี ในแว่นแคว้นก็ดี ในบ้านก็ดีในต้นพฤกษาและป่าชัดก็ดี ในเรือนก็ดีในที่ไร่นาก็ดี และยักษ์และคนธรรพ์และนาคซึ่งสถิตอยู่ในน้ำและบนบก และในที่อันไม่เรียบราบก็ดีซึ่งอยู่ในที่ใกล้เคียงจงมาประชุมพร้อมกันในสถานที่นี้คำใดเป็นคำของพระมุนีผู้ประเสริฐท่านสัตบุรุษทั้งหลายจงสดับคำนั้นแห่งข้าพระเจ้า ธัมมัสสวนกาโรอายัมภทันตา ดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลายการนี้เป็นการควรฟังธรรม ธัมมัสสวนกาโรอายัมภทันตา ดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลายการนี้เป็นการควรฟังธรรมธัมมัสสวนกาโรอายัมภทันตา ดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลายการนี้เป็นการควรฟังธรรม